ก็สวัสดีครับทุกคนวิทางเราช่องและเพจหมาเกะหนังก็ขออนุญาตมาแกะ ตัวอย่างแรกของเรื่อง Captain America Brave New World นะครับ ก็เป็นกัปตันอเมริกาภาคที่ สี่ แล้ว แต่ว่าในภาคนี้กัปตันอเมริกาจะไม่ใช่สตีฟ โรเจอร์สแต่ว่าจะเป็นแซมวิลสันที่ถือโล่ต่อ แล้วก็จะเล่าต่อจากซีรีส์เดี่ยวอย่าง The Falcon and the Winter Soldier นะครับ ก็เรื่องนี้จะเป็นผลงานการกำกับของจูเลียสโอนาที่เคยกำกับเรื่อง The Cloverfield Paradox แล้วก็ได้ทีมเขียนบททีมเดิมจาก The Falcon and the Winter Soldier กลับมานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีสปอยถ้าเดาถูกนะครับ ก็เปิดตัวอย่างมาเราจะได้เห็นภาพของบุคคลสำคัญมากมายทั้ง จากซ้ายนะ ก็จะเป็นดอลลี่แมดิสันอดีตภรรยาของประธานาธิบดีคนที่ สี่ ของสหรัฐ แล้วก็รูปข้างๆก็คือ President James Madison ประธานาธิบดีคนที่ สี่ ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็คนถัดมาก็เป็นโทมัส เจฟเฟอร์สัน ประธานาธิบดีคนที่ สาม ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ จอห์นไทเลอร์ ประธานาธิบดีคนที่ สิบ ของสหรัฐอเมริกาครับ ก็เรื่องนี้น่าจะเดินเรื่องหลังจากซีรีส์ Secret Invasion ครับ ที่ โลกไม่เป็นปกติแล้วหลังจากที่สครัลแทรกแซงไปทุกที่ แล้วก็นายพลรอสก็น่าจะถูกเลือกมาเป็นประธานาธิบดีแทน ริชสันจากซีรีส์ Secret Invasion ที่ตอนจบสั่งล่าสครัลทั้งโลกอ่ะ นายพลรอสก็จะถูก recast นะครับ เพราะว่านักแสดงคนเดิมอย่างวิลเลียมเฮิร์ตเสียชีวิตไปแล้ว ในตัวอย่างนี้ก็มีการแซะเกี่ยวกับเรื่อง recast นิดนึง เหมือนกับตอนที่ ดอนชีโดมาแทนเทเรนซ์ฮาวเวิร์ดในบทโรดี้ใน Iron Man สอง ครับ แล้วก็นายพลรอสในตอนนี้ก็จะกลายมาเป็นประธานาธิบดีเหมือนใน comics ครับ แล้วก็ เขาได้นำแซมวิลสันเข้ามาในทำเนียบขาว แล้วก็พวกเขาก็ถ้าจำกันได้ก็เคยมีอดีตที่ขัดแย้งกันจากเรื่อง Sokovia Accords ที่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมฮีโร่แล้วก็การหลบหนีครับ ก็มีช็อตในตัวอย่างที่เหมือนกับสื่อไปถึงสงครามแย่งทรัพยากรกับทางญี่ปุ่นด้วย ที่เราจะได้เห็นเหมือนยาน เอฟ สามสิบห้า แล้วก็อีกฉากหนึ่งก็น่าจะเป็นการที่ เปิดเรื่องมาด้วยการชนะเลือกตั้งของนายพลรอสครับ แล้วก็ คนที่ เป็นผู้นำประเทศที่เหมือนจะมาเนี่ยก็มีผู้นำทั้งประเทศจีนสังเกตจากธงแดงๆ แล้วก็นายกจากญี่ปุ่นก็มาด้วยครับ เราจะได้เห็นฉากหนึ่งที่ แซมไปเยี่ยมใครบางคนในคุก อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใคร แต่ว่าผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นไอซายา แบรดลีย์ที่ เป็นตัวละครหนึ่งที่ปรากฏตัวมาในซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier นะครับ แล้วก็ตัวละครนี้ก็คือคนที่ถูกทดลองสาร Super Soldier หลังจาก Steve Rogers แล้วก็รอดออกมาคนเดียวแล้วกลายเป็นกัปตันอเมริกาไปในช่วงหนึ่งครับ ในตัวอย่างนี้ก็มีฉากที่เผย Global Unity Summit หรือว่า งานรวมผู้นำทั่วโลกมาแก้ปัญหาโลกครับ ถ้าสมมติคุณเห็นในเพจผมก็สามารถไปดูกันได้ มีการแปะว่าสถานที่ไหนมีจุด เหลือง จุดขาว แล้วก็จุดที่มีลูกศรชี้อยู่ในภาพนี้บ้างด้วยครับ ก็ไอซายา แบรดลีย์ก็เป็นตัวละครที่มีโค้ดบางอย่างในตัวที่สามารถกระตุ้นด้วยเสียงหรือว่ารหัสบางอย่างคล้ายๆกับบักกี้ใน ภาค Civil War ครับ โดยตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Comics Truth Red White and Black ฉบับที่หนึ่ง ในปี สองพันสาม ครับ แล้วก็ในตัวอย่างนี้ก็เผยว่าประธานาธิบดีรอสก็ยังไม่เชื่อว่า แซมจะดีเท่าสตีฟ โรเจอร์สได้ครับฉากที่ ไปบุกห้องแลบที่สร้าง Red Hulk ของ The Leader นะครับ ก็ถ้าสมมติตามใน comics Leader ก็ร่วมงานกับนายพลรอสเหมือนใน comics ที่ต้องยอมแลกกับการที่ช่วยลูกสาวของเขาอย่างเบ็ตตี้รอสครับ ที่เรายังไม่แน่ใจว่าจะเห็นในเรื่องนี้หรือเปล่า ตัวละครที่ไปกับแซมก็คือวาคีนทอเรสเดี๋ยวค่อยไปอธิบายอีกทีนึงว่าเขาเป็นใคร ในตัวอย่างนี้เราจะได้เห็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดในรถที่ระเบิดครับ หมายเลขนี้ก็คือหมายเลข comics ของกัปตันอเมริกาที่ฟอลคอนปรากฏตัวครั้งแรกด้วย แล้วก็เราจะได้เห็นท่าทางที่ คล้ายกับตอนทำ Superhero Landing ที่สู้ในเมืองลากอสในกัปตันอเมริกา Civil War ด้วยครับ แล้วก็เราก็ได้เห็น ตัวร้ายหลักของเรื่องนี้อย่าง Samuel Sterns หรือว่า The Leader หนึ่งในตัวละครที่กลับมาจากหนัง The Incredible Hulk ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดันไปสัมผัสเลือดของ Bruce Banner แล้วก็ทำให้เขาฉลาดเหนือมนุษย์ครับ ก็ถ้าสมมติใครจำกันได้เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกเรียกว่า มิสเตอร์ Blue ตัวละครนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Comics Tales to Astonish ฉบับที่ หกสิบสอง ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ครับ แล้วก็ตัวละครของจอห์นคาร์โล เอสโปซิโตหรือว่าคนขายไก่ อันนี้เรายังไม่แน่ใจว่าคือใครนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นสายลับพิเศษของรอสก็ได้ แล้วก็ตัวละครหญิงในเรื่องนี้ก็จะมีทั้งรูธบัตเซราฟหรือว่าเซบราที่ในฉบับ comics จะเป็นตัวละครจากอิสราเอลที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ แต่ว่าในฉบับหนังเปลี่ยนแปลงไปเป็น อดีตสายลับ Black Widow แทนครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Comics Incredible Hulk ฉบับที่ สองร้อยห้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใคร แต่ว่าเป็นผู้หญิงผิวดำที่ น่าจะเป็นดอร่ามิลาเจ หรือว่าอาจจะเป็น ไลล่าเทเลอร์ คนรักของฟาลคอนก็ได้ครับ อันนี้ยังไม่ยืนยันว่ามันชัวร์แค่ไหน แล้วก็เหมือนเราจะได้เห็นตัวละครลับในเงานี้ของโรซาซาลาซาด้วย แล้วก็ในเรื่องนี้ก็จะมีการปะทะกับทหารลับของไฮดราหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจ แล้วก็เรื่องนี้ครับ ผู้กำกับจูเลโซนาก็มีแรงบันดาลใจในการทำหนังมาจากสไปค์ลีเพราะฉะนั้นจะเน้นไปที่การเล่าตัวละครผิวดำพอสมควรครับ เหตุการณ์ในเรื่องนี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงช่วงปลายเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษาครับ ซึ่งเป็นเทศกาลซากุระในเมืองวอชิงตันดีซีซึ่ง ถูกปลูกขึ้นมาเพราะว่าเป็นไมตรีระหว่างทางญี่ปุ่นแล้วก็ทางอเมริกาครับ แล้วก็เราจะได้เห็นการสาบานตนในทำเนียบขาวของ ประธานาธิบดีรอสด้วย แล้วก็ งานศพของคนสำคัญที่อันนี้ผมเดานะ น่าจะเป็นประธานาธิบดีจากซีรีส์ Secret Invasion หรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจ แล้วก็เราจะได้เห็นซากของเทียมัดที่มาจากหนัง Eternals ด้วย เทียมัดก็คือ Celestial ที่ตื่นขึ้นมาในเหตุการณ์ของ Eternals ครับ ถ้าจำกันได้ถ้าเทียมัดกำเนิดขึ้นมาโลกก็จะถูกทำลายไปเลย แล้วก็ทางโลกก็น่าจะมาแย่งชิงทรัพยากรจากซากของ Celestial เทียมัดครับ แล้วก็ในฉากนี้เราจะได้เห็นวาคีนทอเรสในบทฟาลคอนอีกคนที่น่าจะมาช่วยเป็นสหายของแซมวิลสันครับ แล้วก็เราจะได้เห็น ระบบ Speed Boost ของตัวแซมวิลสันที่เป็นฟาลคอนด้วย แล้วก็เราจะได้เห็น แซมวิลสันที่จะมาต้องมาปะทะกับเรดฮักครับเรดฮักก็ถ้าสมมติใครก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่า เป็น นายพลรอสหรือว่าประธานาธิบดีรอสที่ในเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะทนกับไวเบรเนียมได้ด้วย ก็สังเกตจากโปสเตอร์ที่มันมีการบิดโล่ของกัปตันด้วย อันนี้น่าจะ เดาเองหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เรดฮอคก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับบรูซแบนเนอร์หรือว่าเดอะฮอคหลัก อยู่ในโปรแกรม Super Soldier ด้วย แล้วก็ใน comics ก็เป็นพลังที่ โมดอกผสมรังสีแกมมาของฮักมารวมกับรังสีคอสมิก โดยสีแดงก็มาจาก พลังของรังสีคอสมิกด้วยครับ ก็นี่ก็เป็นทุกอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างแรกของกัปตันอเมริกา Brave New World นะครับ ก็เป็นหนังที่ เปิดหัวของ mcu ในปีหน้าครับ ก็รอดูกันได้เลยครับ ก็ถ้าสมมติใครอยากได้ข้อมูลแบบเต็มอิ่ม ผมก็แนะนำให้ไปอ่านแกะตัวอย่างในทางเพจผมนะครับ ก็สามารถไปอ่านกันได้ ก็ Captain America Brave New World สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ